อัศจรรย์อเมริกาวันนี้นะ เพราะว่ามีคันคูเมฆยาว กินพื้นที่เหนือภูเขา3รัฐเลยนะ เริ่มจากรัฐยูทาห์ที่เราเห็นเนี่ยคือรัฐยูทาห์นะ เป็นที่ที่เขาทดลองปรมาณูเมื่อปี 1953 เป็นเขตชายแดนติดต่อกันระหว่างเนวาดาเมืองลาสเวกัสกับยูทาห์ถ้าเราสังเกตดีๆหลังต้นสนก็จะไปเห็นคันคูเมฆใหญ่เลยแหละนะ แล้วก็จะเห็นภูเขาภูเขานั่นจะเป็นภูเขาเมาท์ชาวตันที่มีหิมะลง เหนือภูเขาขึ้นไปสูงนั่นก็จะเป็นคันคูเมฆใหญ่เลย เป็นรัฐเนวาดา ซึ่งก็เป็นรัฐของเมืองลาสเวกัส แล้วก็ยาวลงไปทางทิศตะวันตกหลังต้นไม้ต้นปาล์มต้นสนนั่นน่ะเป็นคันคูเมฆยาวไปถึงรัฐแคลิฟอร์เนียเลยนะ เนี่ยที่กำลังเห็นอยู่นี่คือเมฆอยู่เหนือรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งก็เป็นคันคูยาวไปกินเวลากินพื้นที่ไปประมาณ300ไมล์เลยนะที่เราเห็นนี่ไกลมาก เนี่ยต้องใต้ท้องโบสถ์นี่ก็เป็นคันคูเมฆอยู่